Okay, let's go.
โอเค มาครับ วันนี้เป็นแผ่นของตัว Talon Gaming นะครับ คือตัวแผ่นน่ะ ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ลายชัดหรือว่าแผ่นบางขนาดนี้นะ เพราะว่าผมอ่านในสเปคอะผมยังคิดอยู่เลยว่ากระจกอย่างเดียวคงจะ สองจุดหก แต่ความจริงคือทั้งตัวแผ่นนะครับ รวมฐานซิลิโคนของเขาแล้วเนี่ย บางแค่ สองจุดหก มิลนะ ส่วนตัวขนาดแผ่นนะครับ อยู่ที่เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ชื่อ Talon นะครับ UltraPad ตัวแผ่นน่ะ เราตอนที่ผมเอามือลูดอ่ะ ตอนที่ผมเอามือลูบดูอ่ะ ในใจผมอ่ะ คิดว่ามันเป็นแผ่น speed ครับ คือความจริงอ่ะ ผมหาข้อมูลแผ่นตัวนี้ไม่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 เจอ ฉะนั้นก็ผมเลยไม่มั่นใจว่าตั้งแต่แรกเนี่ย แผ่นตัวนี้เป็นแผ่นอะไร พอทดสอบใช้แล้วเอาเข้าจริงอะครับ มันเป็นแผ่นออกไปทาง balance control อะไรอย่างเงี้ยครับ ติด control เล็กๆครับ ไม่ได้ช้าไปหรือไม่ได้ไวไป ฉะนั้น safe มากครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่ต้องการแผ่นที่จะเอามาใช้แล้วก็สามารถเล่นได้ เล่นได้แบบคุมเมาส์ง่าย ใช่ครับ จะสามารถคุมเมาส์ง่าย เอ่อตัวตัวแผ่นตัวนี้ครับ มันผมมองว่าด้วยราคาของเขาอะครับ อยู่ราวๆประมาณ ถ้าซื้อผ่าน Shopee เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพัน ครับ แต่จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ปลายๆถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ แต่ถ้าซื้อในเถาเป่าอะ คือรวมส่งแล้วรวมอะไรแล้วอะจะอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ข้อเสียข้อดีของการซื้อเถาเป่าคือ เราต้องจ่ายเงินค่าสินค้าเลยเวลาเราสั่ง ฉะนั้นเราไม่สามารถใช้ผ่อนได้หรืออะไรได้เอ่อตัวแผ่นน่ะ ตัวแผ่นน่ะมีมีความ smooth มากนะครับ ตัวแผ่นมีความ smooth มาก ผมชอบมากเลยนะ เขาทำออกมาได้แบบดีดีเกินกว่าที่ผมคิดไว้มากอ่ะ ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะบางแล้วก็ smooth ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนๆดูใต้แผ่นนะแป๊บหนึ่งปึ๊บ ตั้งกล้องใกล้ไปอย่างนี้ทุกที นี่ครับ อ่า จะเป็น full silicone base ข้างใต้แผ่นนะครับ ดูนะครับ โอเค แล้วก็ตัวขอบแผ่นเนี่ยเขาทำให้มีการ slope ขึ้นมาหน่อยนึงครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ อ่า มีการ slope ลงมานิดนึง ถึงจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวพวก อ่า ตัวพวกเซนหรือตัวพวก Phantom อ่ะ แต่ว่าตัวนี้ผมว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็การยึดเกาะ ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ไม่ขยับนะ ไม่ขยับ แผ่น smooth มากคือ smooth จริงๆแล้วผมตกใจมากเลยครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดู เพื่อนลองดูนะ เห็นปะครับ ความชัดความชัดของลายแผ่นฮะ ผมมองว่าเออเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ยังไม่มียังไม่มีข้อตินะ ติอย่างเดียวคือซิลิโคน base เขาอาจจะไม่ได้สวย แต่ความจริงคือมันก็ไม่เห็นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับดูนะครับ ดูดูตัวแผ่นนะ นี่นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ อันนี้เป็น feet ของ บี เอ็ม เค ถูกมาก ผมซื้อมา test อยู่ ฉะนั้นอาจจะไม่ได้ลอง Cyclone Pro ให้เพื่อนๆฟัง แต่ก็คือผมมองว่าตัวเนี้ยถือว่าทำมันทำราคาได้ต่ำกว่า สองพัน เนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดเรื่องลายนะ คือตอนผมสั่งอะมันก็มีอีกลายหนึ่งนะ แต่ผมมองว่าลายนี้มันก็สีมันแปลกดีอะสีออกส้มๆแดงๆ ก็เลย ก็เลยเอาเอาตัวนี้มา ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาซื้อได้ในใน Shopee นะครับ มีขายอยู่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ หรือเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ลงกลุ่มหลังจากหลังจากรีวิวเสร็จ ผมลองตัวเนี้ยผมใช้ลองเล่นในเกม พับจี นะครับ คือทำออกมาได้ดีแล้วก็มีความมีความ smooth มีความ balance ที่ที่ถือว่าออกมาได้ดีคุมเมาส์ง่ายมากครับ แผ่นบางมาก ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจอ่ะลองถ้าถ้าไม่ทันที่ผมปล่อยขายในกลุ่มอ่ะก็จะมีก็จะมีที่ในใต้คลิปเนี่ย ผมจะใส่ลิงก์ไว้เพื่อนๆก็คนไหนสนใจไปกด ไปกดไอ้นี่ได้ครับ ไปกดซื้อได้ผ่านลิงก์รบกวนเพื่อนๆกดผ่านลิงก์หน่อยนะ ผมผมพูดตรงๆ คือผมเอาเงินมาต่อยอดกับการหาแผ่นแปลกๆ แผ่นจากต่างประเทศ แผ่นที่อะไรที่ยังไม่มีร้านไทยเอาเข้ามาครับ ตัวนี้ตอนตอนเล่นเกมอ่ะ จังหวะเราสะบัดเมาส์อะครับ มันดูเหมือนไม่หยุดเนาะความจริงคือมันหยุดง่ายมากเลยนะครับ หยุดง่ายมากเลย แล้วก็ไม่เร็วไปไม่ช้าไป ความ smooth ถือว่าดีมากสำหรับเมาส์ตัวนี้เป็น เอ ที เค นะครับ เอ ที เค Extreme เอ็กซ์ วัน Extreme ผมเอามาลองใช้อยู่ตัวนี้ลองกับเซนเซอร์ตัวนี้มันยังไม่มีปัญหา ยังไม่ยังไม่มีปัญหาครับ ฉะนั้นความเนียนของเขาเนี่ย ถ้าให้พูดถึงเรื่องความเนียนของผิวกระจกเนี่ย ผมว่าน่าจะพอๆกับตัวไซทูเลยนะ คือทำออกมาดีอะทำออกมาดีพอๆกับไซเลย แค่สีไม่เหมือนเนาะสีตัวนี้จะออกส้มเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบลายเอ่อไม่ชอบลายไซที่มันดูดำแดงเนาะเข้มไปก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีอีกตัวอีกตัวหนึ่งของเขาเนี่ย อีกลายของเขาจะเป็นลายการ์ตูนอนิเมะผู้หญิงเลยครับ อยู่ในสวนดอกไม้เลย คือถ้าใครชอบก็ได้แต่หน้าอย่างผมกับลายอย่างนั้นมันไม่เข้ากันอ่ะ ผมเลยสั่งผมเลยสั่งตัวนี้มานะครับ ลายสวยครับ ลายสวยเพราะว่ามันชัดมากด้วยครับ ชัดมากจริงๆเนี่ยเพื่อนๆผมซูมเข้าไปดู เนี่ยครับ เห็นปะครับ คือชัดมากนะผมแบบผมแบบอึ้งเลยตอนแรกก็ไม่คิดว่าลายจะชัดขนาดเนี้ย ก็ ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนสนใจลองสั่งซื้อผ่านลิงก์นั้นใต้คลิปดูได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหน อยากได้ ผมผมผมปล่อยขายหลังจากรีวิวเสร็จอยู่แล้วครับแล้วก็จะมี ในไทยอ่ะผมว่ามีไม่กี่แผ่นหรอกก็ผมเห็นเห็นอยู่ก็ประมาณ สองสาม แผ่นที่มีคนเคยเอามาลองลงขายดูซึ่งผมขายถูกกว่าแน่นอนแต่ว่า ก็ใครทันก็ ในกลุ่มแผ่นกระจกนะครับมีอยู่ยังไงก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจหรือเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ลองได้ description ดูก็ได้ครับเผื่อเผื่อไม่ทันที่ผมที่ผมวางขายไป แล้วก็ ตัวนี้เขาจะให้ feed ของตัว Talon มาด้วยนะครับ feed ตัว Talon เนี่ยก็เป็น feed ตัวนี้นะครับเป็น feed ตัวนี้นี่ น่าจะสี่สิบมั้ง ใช่น่าจะสี่สิบดอลคือ ของผมอ่ะผมสั่ง feed ตัวนี้มาแล้วแหละแต่ว่าของยังไม่ถึงน่าจะถึงวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้เดี๋ยวเรื่อง feed เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำ จะลองทำเทียบกับตัวอื่นที่ผมนำเข้ามาจากประเทศจีนเพิ่มให้ดู เพราะว่าตอนนี้ feed มันมีหลายยี่ห้อมาก ยังไงก็เพื่อนๆก็ ติดตามคลิปต่อๆไปของผมไว้แล้วกันครับขอบคุณที่สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเดี๋ยวถึงห้าร้อยไลค์ครับตามที่เคยพูดไว้ ห้าเอ่อไม่ใช่ห้าร้อยไลค์ ห้าร้อย ห้าร้อยผู้ติดตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกแผ่นกระจกแต่เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าจะเอาแผ่นไหนมาแจกแต่ว่า ต้องเป็นแผ่นที่ไม่มีขายในประเทศไทยแน่นอนแผ่นที่ผมแจกเดี๋ยว ราคาอาจจะอยู่ช่วงราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย แต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มีแผ่นตัวไหนน่าสนใจในช่วงที่ผมซับถึงห้าร้อยนะครับ ยังไงก็วันนี้ฝากขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมีตัว Arbiter Studio ที่เป็นของ เป็น Godzilla สองจุดศูนย์ สวยมากแผ่นสีแดงสดเลยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวแทนจากไทยเอาเข้ามาขายไหมหรือผมต้องไปหาจากเมืองนอกมาก็ยังไม่ทราบยังไงก็วันนี้ฝากขอบคุณมากนะครับแล้วไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Okay, let's go.